สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนเกษตรทฤษฎีใหม่ มื้อนี้มาอัปเดตสวนทุเรียนข้างสวนช่องเกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ยนะครับ พี่น้อง สวนทุเรียนสวนนี่ครับ ติดกันเนี่ยนะครับ ผู้ใดก็ว่าดึงยอดบ่ทันครับ พี่น้อง นี่ ดึงยอดบ่ทันครับ ผู้ใดมาดูช่วงนั้นยอด มันสิบ่ทันกับดอกเด้ครับ พี่น้อง กะตัวนี้บ่ได้กดเลยครับ ดึงตั้งแต่ช่วงดอกเหยียดตีนหนูเลยครับพี่น้อง ดอกกินตีนหนูก็ดึงมาเลยนะครับ นี่ครับ ยอดตอนนี้ก็กลางไว้แล้วครับ ใบปลายกลางแล้วครับ เป็นทุเรียนสาวครับ บ่ได้กด ดึงเลยครับ ส่งเลยครับ ตั้งแต่เหยียดตีนหนูครับ ส่งยอด เพราะว่าเขาป้องกันช่วงทุเรียนสาว และก็ป้องกันช่วงหนาวว่างหันนี่ครับ ผู้ใดกักน้ำโดดกับใบโลนนะครับ เราต้องดึง ทุเรียนแปลงนี้ทำใบมาสองชุดก็มาเอาดอก แล้วก็ชุดที่สามนี่ก็ดึงนี่แหละครับพี่น้อง เต็มต้นเลยครับ เดี๋ยวนี้ใบสะพรั่งเนี่ยครับ ตอนนี้ก็ดอกบานหางแย้เริ่มใหม่แล้วครับ พี่น้อง นี่ครับ หางแย้เริ่มใหม่แล้วนี่ นี่ครับ ให้น้ำ 5 นาทีครับ หยุดน้ำมาอาทิตย์หนึ่งเลยนะครับ พี่น้อง สวนนี่ หยุดน้ำมาอาทิตย์หนึ่งแล้ว เนื่องจากความชุ่มหลายนี่ มื้อนี้ก็ให้เพิ่นกวาดโคนครับนี่ ให้มันแห้งเร็วนะครับ นี่ ตัดหญ้ากวาดโคน แห้งเร็วที่สุดครับพี่น้อง นี่ เพิ่นก็กวาดเฮ็ดตามนะครับ พี่น้อง ก็แนะนำนะครับ พี่น้อง แนะนำให้ทุเรียนสาวเฮาสิไปเบรกยอดก็บ่ได้ครับ มันต้องมาอยู่แล้ว ยังไงมันก็มา ก็ส่งเลยครับ ส่งเลย มันสิ ถ้าส่งยอดมาช่วงเหยียดตีนหนูเนี่ยครับ มันก็สิผลกระทบบ่หลายครับ เพราะว่าส่งกับมากดนี่มันยาก ส่งก็คือส่งฉีดอาหารธรรมดานี่ครับ บานก็มาเร่งใบให้แก่ก็ฉีดพวกแมกนีเซียมนะครับ แมกเดียวก็ได้ครับ มาฉีดให้มันแก่ ก็แค่นั้นแหละครับ กับบำรุงดูแลพวกไรแดงทั่วไปนะครับ พี่น้อง นี่ครับ ตัวนี้ ใบตัวนี้มันเริ่มกลางนะครับ ใบสุดท้ายมันก็สิเร่งแก่อีกจักรอบหนึ่งครับ พี่น้อง นี่ เร่งแก่อีกจักรอบหนึ่ง นี่ครับ ใบมันเริ่มกลางแล้ว ใบสุดท้ายก็เร่งแก่อีกจักหน่อยหนึ่งครับ มันก็พอดีขั้นดอกตูมครับ นี่ครับ ดอกมันบานหมดเบิดเลยครับ พี่น้อง มันก็เริ่มบานแล้วนี่ มันสิทันพอดีเลยครับ พี่น้อง พอแต่ใบแก่ก็สิทันพอดีนะครับ พี่น้อง นี่ มันก็เริ่มบานแล้วล่ะ แต่ว่ามันก็บางต้นก็ส่วนหน่อย บางต้นก็บานเบิดแล้วครับ นี่ครับ ดอกตูมดอกหอมครับ ตอนนี้ก็ถอยน้ำเลยครับ ให้ 5 นาที เว้นวันดอกบาน นี่ครับ คือดอกบานต้นนี้ บานเบิดต้นแล้ว ยังหน่อย ต้นนี้หยุดไปเลยครับ หยุดไปหาอาทิตย์หนึ่งนะครับ มันโลนครับ นอกจากความซุ่มมันหลายนี่ ที่จริงถ้าโคนมันแห้งเนี่ยก็สิหยุดอยู่ประมาณ 4-5 มื้อครับ บาดนี้จากนี่แหละครับ ลักษณะแบบนี้เขาให้น้ำบ่ได้ครับ นี่ให้เกินบ่ได้ บ่ต้องแถมเลยครับพี่น้อง ให้เกินบ่ได้ 5 นาทีก็ 5 นาที ยามมื้อแลงเฮามากำเบิ่งครับพี่น้อง นี่กำเบิ่งนี่ สิโอเคเลยครับพี่น้องนี่ ถ้ากำเบิ่งยามมื้อแลงนี่ตึงๆ ครับ ที่จริงเขาหยุดน้ำหยุดเพื่อหยังครับ นี่หยุดเพื่อให้หางแหย่ไหม้เข้าไปครับ เผาเข้าไปเลยนี่ หางแหย่มันสิไหม้เข้าไป มันก็สิขึ้นเกล็ดได้บาดนี้ ที่จริงทุเรียนตัวนี้เป็นทุเรียนสาวครับ ปีแรกเราบ่ได้แต่งดอกเลยครับ แต่แต่งให้เราเบิ่งอยู่ แต่ว่าเราบ่ค่อยได้แต่ง เรามือใหม่บ่กล้าแต่ง ก็เคยแต่งให้เราเบิ่งอยู่ต้นหนึ่ง แต่เราก็บ่กล้าแต่ง เราเสียดายดอกมัน ปีหน้าก็จั่งว่ากันใหม่ครับ ปีนี้ทุเรียนสาว ถึงสิเป็นต้นหนึ่ง ต้นงาละหน่วยนี่ก็โอเคเลยนะครับพี่น้อง ทุเรียนสาวนี่ แต่ว่าปีนี้ก็พฤษภานี่สิครบ 4 ปีครับพี่น้อง สั่งเพิ่นตัดหญ้ากวาดโคนนะครับพี่น้อง ให้แห้งเร็ว <laughs> สั่งมื้อเช้านี่กวาดเลยครับพี่น้อง นี่ โคตรก็อยู่นี่ละ เกษตรทฤษฎีใหม่นะครับพี่น้อง นี่ ทุเรียนอยู่นี่ 100 ต้นครับ 110 ต้น วันนี้มาอัปเดตพี่น้องเบิ่ง สอง นี่ครับ ตัวนี้ก็ใบมันเริ่มเข้มเลยครับพี่น้อง ใบมันเริ่มเข้มแล้ว มันอยู่แล้วครับพี่น้อง นี่ครับ ถามว่ามันก็มีร่วงมั่งแหละครับพี่น้อง บ่มีร่วงเอาเบิด เอาบ่เบิดอะครับพี่น้องนี่ นี่ครับ มันมีร่วงอยู่แล้ว มันก็เหลืออยู่ครับพี่น้องนี่ บ่แม่นเฮาสิเอาเบิดครับ ที่จริงทุเรียนบ่ เฮาแต่งดอกแต่น้อยๆ ดอกมันสิสมบูรณ์ครับพี่น้อง นี่ ต้นนี้ล่ะ มันปัดใส่หนาวครับ ปัดใส่หนาวแล้วก็หนึ่ง ใบมันบ่ทันเข้มนะครับพี่น้อง มันก็มีโลน ตอนนี้เริ่มเขียวแล้วล่ะครับ ถ้าตัวใดบานก่อน ยอดมันยังบ่ทันเข้ม มันก็โลนนะครับพี่น้อง นี่ ทุเรียนนี่ครับ หยุดน้ำเป็นอาทิตย์เด้อครับพี่น้อง บ่แม่นว่า ผมก็เบิ่งดูอยู่เด้อครับ ที่เพิ่นเบิ่งหลายๆ คลิป บางเพิ่นลงแนวนั้นครับ เพิ่นว่า ตั้งแต่ดอกบานไม่เคยหยุดน้ำเลย เพิ่นว่า บ่หยุดน้ำคืออยู่ครับ นี่ขนาดหยุดน้ำเป็นอาทิตย์หนึ่งเลยครับพี่น้อง นี่มึงนี่แหละ สั้นยังโลนเลยครับพี่น้อง หยุดเป็นอาทิตย์หนึ่ง นี่ครับ ยามหนึ่งจักหน่อยก็ขึ้นเกล็ดครับพี่น้อง นี่แหละ มันสิหน่อยบ่ครับ พุ้น ทุเรียนสาวเนี่ย สิเอางาละหน่วยอยู่ครับ ดอกก็บ่ได้แต่ง เต็มต้นเลยครับพี่น้อง นี่ โลนมันจะไปสิเบิดครับ แต่ว่าถ้าให้น้ำผิดก็โลนนะครับ ช่วงนี้ให้น้ำ 5 นาทีครับ เว้นไป 2-3 มื้อ นี่ครับ ล่อม้วนนี่ครับ 5 นาทีก็เว้นไป ลางเทื่อกะ การใช้น้ำนี่ครับ เฮาให้น้ำแล้ว จะมื้อเช้าเด้อครับ ให้มื้อแลงเฮามากำเบิ่งเด้อครับพี่น้องนี่ กำเบิ่งสิเด้อครับพี่น้อง ถ้ามันสิมีอยู่ครับ สังเกตเบิ่งกลางจ้างแบบ คือมือเฮานี่นะครับ กำบ่เข้านะ อันตรายครับ โลนได้ครับนั่น เฮาต้องถอยน้ำลงอีก เฮาให้ เฮาต้องปรับใส่นำครับพี่น้อง ให้แล้วก็ลืมบ่ได้ครับพี่น้อง ห้ามลืม นี่ครับ ต้นนี้อาจสิเอากิ่งละสองหน่วยครับ เบิ่งแล้วกิ่งใหญ่อยู่ครับ ก็สิได้มาแต่งให้คือเก่าครับพี่น้อง เพราะว่าสวนอยู่ใกล้กัน แต่แต่งดอกแล้วก็บ่แต่งนี่ แต่งหน่วยก็สิได้มาแต่งให้อีกครับ เป็นวิทยาทานว่าไปว่าได้ครับ แต่งให้ เพราะว่าเราบ่กล้าแต่งทุเรียนใหม่ คือสิเอาไว้เบิด มันก็หลายโพดครับ เอาไว้เบิดมันก็ถีบกันครับ พวกกำลังตัดหญ้าเซางามๆ อยู่ <laughs> ใหญ่กวดโค้งเลยครับ เพิ่นเฮ็ดผู้เดียวเพิ่น แต่ว่าพวกยาเพิ่นจ้างคนฉีดเอาครับ นี่ครับ มันก็อยู่แน่นดีอยู่ เริ่มอยู่ได้ละ ตกใจเลยครับพี่น้อง เพิ่นให้น้ำ บางเทื่อเพิ่นไปให้น้ำเกินกับโลนเนี่ยครับพี่น้อง นี่แหละ สวนนี่ผู้ใดมาเบิ่งกับบ่ทัน ว่าบ่ทันครับ ใบแก่บ่ทัน ที่จริงใบก็สิแก่ทันพอดีครับพี่น้อง นี่ ตอนนี้ฉีด โอ้ย แมกแคลเซียม โบรอน ขาวออกหลอกเลยครับนะ มันขึ้นเกล็ดได้เลยครับพี่น้อง ทางผลมันขึ้นเกล็ดแล้ว มันหลายโพดนี่ โพดบางทีนะครับพี่น้อง มันบ่หน่อยเลย สิเบิดบ่ครับพี่น้อง นี่ เห็นบ่พี่น้อง งานนี้เอาสองหน่วยครับ อยู่นี่ 200 ดอกครับ ต่ำสุด นี่ครับ งานนี้เอาสองหน่วยครับ งานนี้ก็บ่เกินสองหน่วยครับ งานละสองหน่วยอยู่นี่มันสิหน่อยบ่ครับ ทุเรียนสาวปีแรก มันบ่ได้บานก็มีครับพี่น้องครับ มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งสั้นๆ นะครับ พี่น้องว่าทุเรียนแปลงนี้ดึงยอดตั้งแต่เหยียบตีนหนูมาทันพอดีครับ ตัวนี้บ่ได้กดได้หยังครับ ส่งอย่างเดียวครับพี่น้อง นี่ ทุเรียนอยู่นี่เพิ่นปลูกดีเลยครับ ห่าง 9 เมตรก็มี 8 เมตรก็มี ปลูกในสวนน้อยนาครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ใบกำลังสิแก่ครับพี่น้อง คลิปนี้ก็สิขอจบไปส่ำนี้นะครับ มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งสั้นๆ ครับพี่น้อง ว่าดึงยอดพร้อมดอกมันสิทันบ่ หลายๆ คนว่าบ่ทันครับพี่น้อง ตอนนี้พอดีครับ กะสิมีร่วงแน่กับบ่เป็นหยังครับ เพราะว่าทุเรียนเนี่ยมันต้องร่วงอยู่แล้วครับ ใบก็บานเบิดแล้วครับพี่น้อง ใบสุดท้ายบานนะครับพี่น้อง นี่ครับ ถ้าทุเรียนดอกบานนี่ ใบสุดท้ายนี่บาน ถ้าทุเรียนดอกบานต้นนี้ยอดแดงๆ นี่ไหลนี่ยังอันตรายครับพี่น้อง นี่ล่ะ อัปเดตให้เบิ่งพี่น้องสั้นๆ คลิปนี้ขอจบส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับผม